Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อนๆที่สนใจเพียงแอดไลน์ at richman shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ตรงนี้สนใจแพ็คไหนก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ และตอนนี้ทาง Richman Shop เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บ พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
กำลัง reload พบเป้า skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ถึงเวลาแล้ว
ศัตรูอยู่ตรง
มี
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ฉันน็อกศัตรูและกำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลังยิงต่อสู้
มาไม่ได้เล่นๆนะเนี่ย
น็อกอีกรายแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
คำเตือน
พวกเขาเห็นฉันแล้วกำลังจะกำลังยิงต่อสู้อยู่
กำลัง reload
ultimate พร้อมแล้ว
กำลังยิงพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น อยู่ในการต่อสู้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โอ้มีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลัง reload
กำลัง reload
ดูนั่นกำลัง reload กำลัง reload ไปที่นี่กันเถอะ
ฉันถูกยิง
มีแบตเตอรี่เกราะตรง
ศัตรูกำลังสู้กับศัตรู
น็อกอีกรายแล้วเดี๋ยวละ
มี Phoenix Kit ตรงนี้กำลัง reload พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
ยิง
โดนใส่ยังกับแมลงวัน
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังสู้กับศัตรู
โดนยิง ultimate พร้อมแล้ว
กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกกำจัดแล้วกำ
ศัตรูนั่นถูกซอยร่วงแล้วเนี่ย
คุณไม่ได้มาเล่นๆ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload อัลสตา
ฉันถูกยิง
ที่นั่นดิ
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังคว้างอัลสตาร์
ศัตรูของเราเพิ่มที่ทรงพลังแล้วทั้งที่กำจัด
กำลังรักษา
ฉันต้องการเกราะกำลังพักชาร์จเกราะของฉัน สกิปมีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload เราไปดูตรงนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยฟิคาเต้มีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
ฉันมีหลายทีมโจมตี
กำลัง reload
น็อกดาวน์หมู่ กำลัง reload
และพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วยพวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
ฉันถูกยิง
กำลัง reload เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
ฉันต้องเจอศัตรู
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
กำลัง reload
มีกระบอกลดแรงที่ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
พบศัตรู reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังต่อสู้ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
โชคเข้าข้างเรา
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
กำลัง reload กำลัง reload โอ้เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
คนยิงมาที่ฉัน
ดาวหนึ่งราย
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำจัดอัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติ กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว ฉันถูกยิงพวกนั้นกำลังโจมตีเรา
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้ กำลัง reload
กำลัง reload มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังคว้างสารเข้าไป
พบศัตรู
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
น็อกอีกรายแล้ว เขายิงใส่ฉันทีมกำลังโจมตีเรา กำลังยิงต่อสู้ โจรไฟยังกับแมลงวัน
อยู่ในการต่อสู้
ใช้กำลังชาร์จ
โดนยิง
ฉันถูกยิง
ศัตรูกำจัดแล้ว
ศัตรูแล้ว
เราแยกกันอยู่นะรีบมารวมกันเร็วและนั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมดแล้วทำได้ดีมาก
ใช้กำลังชาร์จ
กำลังรักษาบาดแผลอยู่เหลือแค่หนึ่งนาที มีวง safe zone อยู่ใกล้
เห็นไหม ฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ
กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังเรียกกำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล
กำลังโดนยิงลุยแล้วนะ
เวลาน้อยกว่าสามสิบวินาที
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
เห็นไหม ฉันจัดการไปทั้งหมู่บ้านเลยนะ ไม่ไปไป มีผมอยู่ โจรไซยังกับแมลงวันกำลังยิงต่อสู้
กำจัดศัตรูแล้ว กำลัง reload เราอยู่ใกล้วง safe zone ทำได้
กำลังชาร์จเกราะ ของฉัน
น็อกศัตรูไปสองสามราย
ดีมาก กำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
ศัตรูมากมายถูกน็อกแล้วกำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
ระวัง
ฉลองให้การสังหารศัตรู
มี care package กำลังมา
แล้ว
กำลัง
กำลังสู้กับศัตรู มีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูมากมายถูกกำจัดสมาชิกรายสุดท้ายในทีมศัตรูนั้นแล้ว